สวัสดีค่ะเราคือฮาฮานี่
สวัสดีค่ะเราคือฮาออนนี่ วันนี้มีเขาที่จะตกใจมากๆๆๆนะคะ
อ๋อคืออะไรคะ
นี่คือซงจุงกิกับซงเฮโกจะแต่งงานเลย
อ๋อเหรอ
ใช
ไม่ได้
่ ตกใจใช่ไหม
ซงจุงกิ ซงจุงกิแต่งงานเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ แต่ว่าเป็นจริง
อ๋อเหรอ อืมก็วันนี้นะคะฮาฮาฮอนนี่จะบอกกับทุกคนให้รู้ว่าความรักของสองคนนะคะ
사과를 어떻게 받을 줄 알고.
สองคนเจอกันที่แรกเมื่อไหร่
ๆอ๋อสองคนจากกันที่แรกในละครเกาหลีว่า Descendants of the Sun นะคะ ตอนแรกสองคนเป็นพี่น้องที่สนิทกัน
อืม
แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปความรักของสองคนจะเริ่มขึ้นมาก
อ๋อเหรอ
อืม
서 로 의 지할 수
คู่รักในละครกลายเป็นคู่รักที่จริงนะ
ใช่
ทีน่าเคยดูละครนี้ปะ
ใช่เคยดู
จริงๆเลเลชอบละครนี้มากเลย
เหมือนกันนะ
ชอบซงจุงกิมาก
อ๋อทุกคนเกาหลีทุกคนผู้หญิงในเกาหลีก็เหมือนกันนะ
ๆคิดว่าไม่ใช่ในเกาหลีนะ
ใช่
ในโลกนะ
ใช่
อ๋อ
อิจฉามันอิจฉานะ
อิจฉามากเลย
ซงจุงกิข้อเสนอการแต่งงานกับซงเฮเกียวที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนญี่ปุ่นเขียนทวิตเตอร์ว่าหน้าหนาวที่แล้วซงจุงกีทำ propose กับซงเฮเคียวในร้านญี่ปุ่นนะ
อ๋อจริงเหรออิจฉามาก
강 선 생이 걱 정하는 일 절대 없 을 거예 요.
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาเขียนว่าซงเฮเคียวร้องไห้ด้วย
약속할 게요.
และดูเหมือนว่าความสุขมากเลย
ๆอ๋อจริงอิจฉามาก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 
เหมือนกัน
อืม ทีน่าก็อยากได้รับ propose แบบนี้อ่ะ
ก็ลิลลี่ก็เหมือนกันค่ะแต่
อ๋อ
ไม่รู้ว่า เมื่อไหรแล้วก็กับใคร
เพราะว่าไม่มีซงจุงกีไม่มีคนที่แบบซงจุงกีเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้รอคนที่แบบซงจุงกี
อ๋อ
อยู่นะ
เมื่อไหรอ่ะเขากำลังมารอ
ก็ ใช่ ก็ตอนนี้กำลังรอด้วย
จริง
ก็น่าจะ
รอถึงเมื่อไหร่
ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าก่อนตายมะ
우리 언제 가요?
สองคนจะแต่งงานเมื่อไหร่
อืมสองคนจะแต่งงานวันที่31ในเดือนตุลาคมปีนี้
อืม
จริงๆแล้วซองเฮเกียวอายุมากกว่าซงจุงกิ4ปี
4 ปีเหรอซงเฮเคียวเป็นนูน่าเหรอโอ้อินดีด้วยนะ
ใช่ ใช่ ยินดีด้วยนะคะ
ใช่ จริงๆ ตอนนี้สงสัยว่าลูกของสองคนมากเลย
อ๋อคิดว่าลูกสองคน มีหน้าตาสวยๆหรือหล่อมาก
ใช่ค่ะ สวย สวยมากเลย
อืม
ก็อยากดูหน้าลูกเร็วๆนะ
ใช่